ก่อนที่จะมีการฝึกอบรมโคกหนองนาพชจริงนี่เราก็มีศูนย์ต้นแบบ ยี่สิบห้า แปลงไว้ในแต่ละอำเภอนี่เพื่อให้คนได้ไปเรียนรู้ อันนี้ก็ได้มีการ ออกแบบพื้นที่มีการปรับปรุงมีการพัฒนาพื้นที่ มีการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการไว้เสร็จ ต่อมาก็งบกรมการพัฒนาชุมชนโคกหนองนาพชเนี่ยลงมาพอดี ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์นี่ก็ รับอบรม ในโครงการจริงๆก็สิบหกรุ่นนะฮะ ในช่วงที่มีการฝึกอบรมที่ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์เนี่ยก็ฝึกอบรมตามหลักกสิกรรมนั่นเองที่ ส่วนหนึ่งก็เป็นการประยุกต์ ทางตามหลักสูตรของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะฮะซึ่งวันแรกเนี่ยก็จะมีการได้ เรียกว่าละลายพฤติกรรม แล้วก็มีการสร้างความเข้าใจในเรื่องของโครงการเป็นมายังไง ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะเป็นอย่างไร แล้วก็ภาคบ่ายก็จะมีการนำเสนอเรื่องของ การเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็มีการชมบริเวณพื้นที่ก็เรียกว่า ชมตำราบนดินที่เราทำไว้แล้วเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจนะฮะส่วนภาคกลางคืนทุกคืนเราก็จะมีการทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่ประยุกต์เข้ามาในในของหลักสูตรนะฮะส่วนวันที่สองก็จะ มีการได้ไปเรียนรู้เรื่องของหลักกสิกรรมธรรมชาตินะเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินเรื่องของ การไปเรียนรู้ประจำฐานว่าจะเป็นฐานคนเอาถ่านฐานคนรักแม่ธรณีฐานคนมีไฟฐานคนมีน้ำยาฐานคนรักสุขภาพซึ่งฐาน สิบฐานนี้ก็กระจายไปใน สองสาม วันนะฮะเรื่องเรื่องของฐานเนาะแล้วก็ภาคกลางคืนนี่ก็จะมีการสรุปหลังจากสรุปแล้วเราก็มีการทำวัดสวดมนต์ภาวนาทุกวันคืนสุดท้ายคืนที่สี่เนี่ยเราก็มีการได้จุดเทียนอธิษฐานธรรมเรียกว่าหล่อหลอมจิตใจของคนเนี่ยได้เข้าถึงถึงธรรม มีการได้หล่อหลอมอุดมการณ์ให้เกิดความมั่นคงมีมีเกิดความแกล้วกล้าเกิดความองอาจในการที่จะนำศาสตร์พระราชาไปเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินให้ได้อย่างเงี้ยนะเป็นเป็นหลักสูตรประยุกต์เข้ามาในในส่วนตรงนี้แล้วก็เช้าวันสุดท้ายก็มีการทำบุญตักบาตรอย่างเนี้ย มีการทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการได้วางยุทธศาสตร์ว่าหลังหลังจากที่เรากลับไปแล้วเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงเราเราจะมีเครือข่ายที่ไหนมาช่วยเราบ้างอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องความสำคัญของยุทธศาสตร์จะมีภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคีมาช่วยเราได้อย่างไรตัวเราเองจะเชื่อมกับภาคีเจ็ดภาคีนั้นอย่างไรด้วยในส่วนตรงนี้นะฮะ สำหรับบทบาทของ เจ็ดภาคีที่เรียกว่าในเรื่องในเรื่องโคกหนองนาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็มีเจ็ดภาคีเข้ามาให้การส่งเสริมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเนาะภาครัฐเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของงบประมาณเรื่องของบุคลากรเนาะแต่คนที่ปฏิบัติเนี่ยก็คือชาวบ้านนะเป็นคนลงมือทำนะฮะก็จะมีในส่วนของนักวิชาการมาด้วยนักวิชาการก็จะมาทำในเรื่องของเขาเรียกว่าต่อยอดงานวิจัย มาทำในเรื่องของการยกระดับ คุณภาพชีวิตยกระดับ ผลผลิตต่างๆขึ้นมาอันนี้เป็นเป็นภาควิชาการในพื้นที่นี่ที่เข้ามาช่วยเหลือส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องเรื่องของภาคเอกชน มาแนะนำเรื่องของการตลาดว่าจะเป็นการเก็บผลผลิตเก็บยังไง การตลาดทำยังไงผลิตภัณฑ์ทำยังไงแพคเกจจิ้งทำยังไงเหล่านี้ก็จะมีทาง เอิร์ธเซฟ ซึ่งมีคุณสันหจุธาจิราธิวัฒน์เนี่ยก็เป็นแม่งานหลักเนาะในการเข้ามาช่วยเรื่องของการตลาด อยากจะสรุปว่า ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะอยากจะได้มองเป็นองค์รวมของเรื่องของสุขภาพ แน่นอนเราได้เพราะว่า บรรยากาศก็ได้ ไม่มีไม่เขาเรียกว่าไม่มีมลมลภาวะที่เป็นพิษ นะฮะอาหารที่เกิดขึ้นจากโคกหนองนาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ดีเพราะว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการผลิตเราไม่ได้ใช้เคมีที่มามาทำลายดินทำลายน้ำทำลายป่าเพราะนั้นดินก็ดีอากาศก็ดีน้ำก็ดีพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ดีอาหารที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ดีเพราะนั้นเรื่องสุขภาพนี่ดีมากส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นการต่อยอดเป็นการป้องกันกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ย โดยเฉพาะท่าน สุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันเนี่ยท่านได้วางแผนไว้ดีมากเลยก็คือท่านพยายามที่จะให้โคกหนองนาเนี่ยเป็นคลังยาด้วยเป็นคลังอาหารด้วยแล้วก็มีการระดมปลูกสมุนไพรปลูกขิงข่ากระชายฟ้าทลายโจร ปลูกขมิ้นชันปลูก ตะไคร้หอมตะไคร้บ้านอะไรต่างๆที่มะนาวพวกนี้ ซึ่งก็ได้ใช้ก็ได้ใช้ผลผลิตจากโคกหนองนานี่แหละทันเวลาทันเหตุการณ์ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดอันนี้เรื่องสุขภาพนะแล้วก็ยังสามารถที่นำนำผลผลิตเหล่านี้ไปแปรรูปแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนให้กับชุมชนที่เข้าร่วมโครงการได้ด้วยอันนี้เรื่องสุขภาพเนาะเรื่องที่สองต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมซึ่งแน่นอนว่าเราได้ ระบบนิเวศเราดีขึ้นดินน้ำป่าเราอุดมสมบูรณ์ขึ้นจากไม่เคยมีนกหนูมาอยู่ก็ก็มีมีนกมีหนูมาอยู่มีปูมีปลามาอยู่เหล่านี้ระบบนิเวศดินดินก็ดีน้ำก็ดีป่าก็ดีอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ขึ้นอันนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะต่อมาเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรม ผลผลิตที่เราที่เกิดขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะในศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์เนี่ยนอกจากจะได้แจก แบ่งปันกับพี่น้องแล้วนะพี่น้องครัวเรือน เอช แอล เอ็ม ที่ทำใหม่หรือว่า ซี แอล เอ็ม ที่กำลังทำอยู่ต้นไม้ไม่พออะไรไม่พอเรามีเมล็ดพันธุ์แจกเรามีต้นพันธุ์แจกเรามีธนาคารข้าวเรามีธนาคารเมล็ดพันธุ์เอาไว้แจกพี่น้องส่วนหนึ่งผลผลิตที่เกิดขึ้นเวลามีงานอย่างเช่นงานศพเนี่ยเราก็เอาพืชผักผลไม้เอาหน่อไม้ขนออกมาจากในในศูนย์โคกหนองนาของเราเนี่ยเอามาเป็นของชำร่วยช่วยงานศพอย่างนี้ฮะ เราจะได้เห็นมิติใหม่ของของงานศพไม่ต้องไปซื้ออะไรมากมายแล้วเราใช้ของที่อยู่โคกหนองนาลองคิดดูว่าในตำบลเนี่ยมันมีกี่มันกี่มีกี่แปลงสมมติหลายแปลงมารวมกันเข้าเนี่ยโอ้โหเนี่ยก็จะทำให้ชาวบ้านได้อยู่ได้กินมีสุขภาพแข็งแรงด้วยอันนี้เป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะแล้วก็มีงานบุญ โดยเฉพาะที่ถึงเนี่ยออกพรรษาเนี่ยก็เป็นบุญกฐินเนาะบุญกฐินบุญผ้าป่าอะไรพวกนี้เราก็เอาผลผลิตจากโคกหนองนาเนี่ยเอามาร่วมงานบุญเราจะได้เห็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเราจะได้เห็นการทำบุญทำทานของพี่น้องส่วนหนึ่งเราไปช่วยผู้ด้อยโอกาสเราไปช่วยผู้สูงอายุเราไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงเรานำไปมอบผ่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ผ่านมาเรานำไปมอบใหญ่ๆนี้สองครั้งนะฮะ ผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเอาไปช่วยพี่น้องชุมชนแล้วก็ส่วนหนึ่งเราไปตั้งโรงทานช่วยพี่ช่วยน้องอันนี้คือนอกจากสุขภาพแล้วเรายังได้สิ่งแวดล้อมเรายังได้ในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมเราเรายังได้เรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็คือว่าพี่น้องชุมชนเลยเราเรามี เอ่อเขาเรียกว่ามีความมั่นคงของชีวิตขั้นพื้นฐานและขั้นก้าวหน้าขั้นพื้นฐานมีสี่พอคือมีพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นขั้นก้าวหน้ามีห้ามอคือหนึ่งมีบุญมีทานมีเก็บมีขายมีเครือข่าย เพราะนั้นสองขั้นเนี่ยมันเป็นความมั่นคงของชีวิต จากประสบการณ์ที่ได้ร่วมนำศาสตร์พระราชามาเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดิน ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า จนถึงในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็ได้สืบสานรักษาต่อยอด งานของพ่อ นะงานนี้เป็นงานเป็นมรดกของแผ่นดิน เป็นมรดกของคนไทยทุกคนที่จะช่วยกันสืบสาน เราไม่เพียงแต่บอกรักพ่อ เราไม่เพียงแต่จะกล่าวคำว่าทรงพระเจริญ แต่เรา เราในที่นี้หมายถึงพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาถือว่าเราได้นำศาสตร์พระราชามาเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินถิ่นเกิด ให้เกิดเป็นรูปธรรมอุบลราชธานี ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จถึงสิบเอ็ดครั้งในหลวงรัชกาลที่สิบท่านก็เพิ่งเสด็จมา หนึ่งครั้ง แล้วก็ รอยพระบาทของพระองค์ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าเต็มพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี เพราะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องสาธารณชนทั้งหลายเรามาร่วมกันเดินตามรอยบาทของพระองค์ท่าน ด้วยการนำศาสตร์พระราชามาเขียนเป็นตำราลงบนแผ่นดินเมื่อเราทำให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างนี้แล้วนี่คือการบอกรักพ่อ นี่การนี่คือการบอกรักพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แล้วเมื่อเราทำร่วมกันทำดีอย่างนี้แล้วเนี่ยความดีก็จะ คุ้มครองเราเมื่อเรา ร่วมกันปฏิบัติธรรมอย่างนี้ธรรมก็จะรักษาตัวเราเรียกว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว ขอเจริญพร